เฮ้ย ปื๊ดอีหยังนี่พี่น้องมาเบิ่ง นี่นี่นี่อาดลาด <laughs> นี่อาดลาดพี่น้อง โอ้ย งูกินปลาพี่น้อง งูกินปลานี่ นั่น แล้วเช้าแล้วงายแล้วพี่น้อง เห็นบ่ นี่ครับ นั่นใส่มองถิ่มไว้นะครับ หาอยู่หากินง่ายๆ พี่น้อง อย่าไปเฮ็ดให้มันยากนะครับ <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงจักรพาย่าว พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง อยู่โคกหนองนาสวนศิลป์นะครับ พ้อกันยามแลง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาใส่มองนะครับ พอดีเห็นปลามันบ่อนพี่น้อง เห็นปลาบ่อนหลายเลยพามาใส่มอง พี่ ใส่นำนาพี่น้องเฮานะครับ นี่ข้างๆ กันนี่ละ นี่ เดี๋ยวสิเป็นจังไดมาลุ้นเบิ่งกันนะครับ เฮาก็สิใส่ไว้แบบนี้ละ ยามมื้อเช้าจั่งมายามเอาพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พามาใส่มองนะครับ พุ้น <laughs> ใส่มองนำนาพี่น้อง เกี่ยวข้าวออกแล้วนะครับ เกี่ยวข้าวออกแล้ว บัดนี้น้ำก็บ่ทันแห้งพี่น้อง ปลาก็หลายยังคักเด้นี่ เดี๋ยวเฮามาใส่มองไว้นะครับ ยามมื้อแลงมื้อนี้นะครับ แล้วก็มื้ออื่นเช้าจั่งมายามพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งครับว่าสิหมานบ่หมานจั่งใดนะครับ นี่ตอนนี้เพิ่นก็ใส่มองไว้ <laughs> มามองน้ำ น้าพี่น้องเฮาพี่น้อง <laughs> พุ้น เกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้ว เฟืองก็อัดบ่ได้ โอ้ย จมน้ำพี่น้อง นี่เอาใส่มองถิ่มไว้ก่อน นี่ ก็ประมาณจัก10 เมตรนี่ล่ะครับมองบ่ยาวปานใด มองน้อยพี่น้อง2 เส้นครึ่งเพิ่นว่า <laughs> เรียบร้อยซ้ำนี่บ่ คือบ่เอาอันใหญ่มาใส่นะ
คุณขี้ข้านไปเอา
4 เส้น
สามอันนั้น
นี่พี่น้องบรรยากาศยามแลงนะครับ ตะเวนก็เริ่ม อวยลงแล้วพี่น้อง เริ่มสิลับขอบฟ้าไปแล้ว นั่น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  โดดแล้วโดดแล้วทางนั้น <laughs> เฮาก็สิใส่ไว้แบบนี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจังมายาม ก็สิปล่อยไว้แบบนี้ล่ะ ปีหน้าพี่น้องเฮาเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้ว น้ำก็บ่ทันแห้งพี่น้องโอ้อุดมสมบูรณ์หลายครับปีนี้ พุ่นเหลียวเห็นเขียวๆไกลๆของก็ลูกเขาพี่น้องพุ่น สามารถเกี่ยวได้อีกเลยครับรอบนึงนี่สบายสบายเลยมีน้ำแช่พร้อม นี่ตอนนี้ก็ใส่เรียบร้อยไปแล้ว เอาสางดีๆ
ปลาสลิดใหญ่โดดเมื่อกี้
อันนี้มอง2 เส้นครึ่งพี่น้อง ใส่ไว้ พุ่นเด็กน้อยสอนปลาทั้งพุ่น <laughs> แซวๆอยู่พุ่นโอ้ย อ่ะนี่ล่ะครับพี่น้องเดี๋ยวจังมาลุ้นเบิ่งครับมื้ออื่นเช้าพุ่นละสิเป็นจังได นี่โคกหนองนาสวนศิลป์มื้อนี้ก็ ตะเว้นตกดินแล้วพี่น้องพุ่นไฟโซลาร์เซลล์เฮาติดไว้ อ้อมธงพี่น้องก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้อเช้าจังมาลุ้นพร้อมกันนะครับ ครับพี่น้อง เช้านี้เฮาก็ สิพามายามมองนะครับ บรรยากาศมื้อนี้ลมหนาวพี่น้องลมหนาววอยๆอุ้ยเย็นเย็นพุ่นน่ะลมเมื่อคืนเลยครับเมื่อคืนนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเฮาใส่มองไว้สิถืกบ่นะครับ นี่ครับบรรยากาศ ยามเช้าครับมื้อนี้ ไปเลย ไปแล้ว ลงน้ำแต่เช้าเลย คักอยู่ดอกครับนี่เรื่องหาอยู่หากิน <laughs> พุ่นโอ้พี่น้องติดเป็นปุ่มเลย
มองขาด
เปิด มองนี่ก็ยาวจัก10 เมตรนี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิกู้ขึ้นมาปลด ข้างเทิงเอานะครับ เป็นใด นี่ให้เพิ่นปลด กู้ขึ้นมา พุ่นทั้งปลาสลิดปลาเข็งน้อย เต็มเลยพี่น้อง
ถ้ามองทีนะได้ใส่ง่ายด้วยนี่
โอ้เป็นปุ่มเลย
โอ้ยหลุด
เอาฟ้าวเก็บขึ้นมา นี่หลายคัก
ปลาเข็งนี่เน่าไว้
ปลาอิหยังติดเป็นปุ่มอยู่นะ
ปลาเข็ง
ปลาเข็งปลาสลิด
ปลาสลิดหน่อย แพนด้าไม่ต้องลงมาไม่ต้องลงมา
ปุ่นลูกสมุน นั่น
อย่าลงมาเดี๋ยวแม่ขึ้นไป
นั่นนั่น <laughs> อยากเล่นน้ำแต่เช้าแท้
ตามจังเลย
ปุ่น
อุ้ยปลาสลิดไง
ดื้อดื้อ นี่พี่น้องใส่อ้อเนาะไว้นะครับ มองนี่
บ่ได้ทอด
น้ำหน้าพี่น้องเฮาดอกนี่มอง เกี่ยวเขาแล้วนะครับ เกี่ยวเขาแล้วก็
แพนด้า
<laughs> เล่นน้ำ
จะตามทำไม
พุ่นตัวป่วน ไปแล้วพุ่นพี่น้องยามมองไปก่อนแล้วพุ่น
อาบน้ำให้เมื่อวานนี้แพนด้าจะได้อาบใหม่แล้ว
พุ่นหาหยังบ่พุ่น
โอ้ยไปไล่กัดไก่เขาด้วยนั่นแพนด้าแพนด้ากลับบ้านเร็ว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  มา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 
ฟ้าวกู้ขึ้น พุ่นเอ้ยแต่เช้าบ่หนาวติวะ ขึ้นมาไปบัดนี้
กลับบ้านไป
พุ่น เอ้ย ตัวป่วนพี่น้อง
โอ้
<laughs>
ยจากงูถึก
เอากู้ขึ้นมา
ไม่เอา
<laughs> กู้มาเลย
บ่
<laughs> พ่องูพี่น้อง โอ้ย ว่าสิบ่ลงน้ำก็ได้ลงบัดนี้ <laughs> นี่อาลาดพี่น้อง โอ้ย งูกินปลาพี่น้อง งูกินปลานี่
เอาออก
เบิ่งแหน่ เดี๋ยวเฮาก็สิเอาออกพี่น้องโตใหญ่คัก งูกินปลาพี่น้อง งูบ่มีพิษดอก เนี่ยเขาเรียกงูกินปลาเนี่ยคุณเบิ่งเพิ่นพันเราอ้าวเลยพี่น้อง คุณน่ะหางนี่ไปเร็วครับ ปลายามมองเฮาพี่น้อง ปลดยากแท้ๆเด้นี่ครับ คุณเพิ่นพันแขนเฮาไว้ <laughs> สีซอยนี่สีซอยนี่โอ้ย นี่พี่น้อง คุณ เบิ่งพี่น้อง เฮาก็สิปล่อยเพิ่นกลับคืนสู่ธรรมชาติ
ปุ่นโยนไปพุ่น
อึบ <laughs>
<laughs>
เฮ้ย <laughs> อ่ะบัดนี้กู้ต่อบัดนี้
เออกู
ไปแล้วปล่อยธรรมชาติ เพิ่นก็หากินปลาคือห้างไผทางนั่น เป็นระบบนิเวศพี่น้องธรรมดา นี่พี่น้อง ได้แล้วเรียบร้อย อ่ะหลายอยู่ นี่พี่น้อง
มอง เปิด
ปลาใส่มอง
ปลาสลิด
โอ้ปลาสลิดพี่น้องพุ่นน่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ปลาเข็งอ้วนค่ะ
นี่ปลาสลิดปลาเข็งก็มี
ปนบ่
ตัวใดเป็นเดี๋ยวเฮาก็สิเอาไปปล่อยลงโคกหนองนาพี่น้อง
นี่ดำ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 นี่
<laughs> นี่เอาไปป่นก็ได้พี่น้องนี่ป่นเนี่ยเอาไปป่น
ปนกับลวกผัก
นี่ครับได้หลายเลยเด้พี่น้องนั่น แล้วเศร้าแล้วง่ายแล้วพี่น้องเห็นบ่
เออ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 
นี่ครับ นั่นใส่มองทิมไว้นะครับหาอยู่หากินง่ายๆพี่น้อง อย่าไปเฮ็ดให้มันยากนะครับ <laughs> นี่แหละครับบรรยากาศ ทุ่งท้องนายามเช้าพี่น้อง ลมหนาวพัดมาโอ้ยเหมือดคืนพี่น้องเมื่อคืนนี่ลมเหมือดคืน คุณฟังเสียงนกเสียงกาฮ้อง นะครับ หุ่นปลา
ป่นปลาเข็งบ่
ก็มีหลายตัวต้มป่นพี่น้องเดี๋ยวสิต้มป่นแล้วก็
กินกับลวกผักนี่
กินกับลวกผัก
ผักอยู่สวน
ผักอะไร พี่น้อง แล้วแรงแล้วง่ายแล้ว ก็โอเคนะครับพี่น้องสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับ
งูตัวนี้บ่ทันตายจักเอาไปปล่อยแม่เฮ้ย